ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพอแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พอแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของหนุ่มสวนยางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่30สิงหาคม67ลาวพัฒนาออก312 764ครับเลขล่างก็ออก27เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของหนุ่มสวนยางพี่น้องงวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อนี่ ครับพอแต้มก็ใช้เบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คืองวดวันศุกร์ที่30สิงหาคม2567ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8ครับ8โปมาเนาะพี่น้องเนาะมา7กันบ่ครับ71 72 73เน้น71 73พี่น้อง ออก27ล่าง เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ เล็กหน่อยมาเซี่ยวอยู่หน้าบ้านพี่น้องขี่จักรยานมาเลยหาเล่น นะครับ ครับวันจันทร์ ครับ ครับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางบนล่าง ครับบนล่างวิ่งลูด 1กับ3พี่น้อง เพิ่นว่าเน้นทั้งสองตัวพี่น้อง1กับ3นะครับ ครับมาเบิ่งจับคู่ได้พี่น้องเด้อบานนี่ หนุ่มสวนยางจับคู่ 21 23 41นะครับ 43 71 73นะครับ ลมพัดที่ดีพี่น้อง แต่ว่ากระแดดฮ้อนฮ้อนมือนี่ นะครับสงสัยแดดฝน ครับ บานี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ หนุ่มสวนยางเน้นที่ 21 43พี่น้อง ครับ แต่ว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา ตัวเน้นบ่ถือพี่น้องเน้นบ่เข้า ครับเข้าตัวที่บ่เน้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วที่สำคัญ ก็อย่าลืมนะพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะกับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่2กันยายน2567เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เป็นงวดแรกของเดือนกันยายนนะพี่น้องเด้อสำหรับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับของหนุ่มสวนยางนะครับ บนล่างวิ่งลูด1กับ3ครับเน้นๆทอๆกันพี่น้อง ครับจับคู่ให้ก็มี 2 1 2 3 4 1 4 3 7 1 7 3เน้น2 1 4 3เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาตัวเน้น บ่ถือเด้อพี่น้องเด้อ เน้นบ่เข้าตัวที่บ่เน้นนะครับเอาฉะนั้นแล้วงวดนี้ ตัวที่บ่เน้นให้เฮามักเฮาตัวใดเฮาก็เอา แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมาก็72เลขออก27เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม